เอ้ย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 ขาหลังนี่นี่ขาหลังสิถอดชุดแล้ว นั่นนั่นนั่นวันนี้เต็มมาเบี้ยนั่นนั่นนั่นมาถอดชุดออกซะ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
ตาเอ๋ มาใส่ยางรัดแม่โอ้ บอกกล้าขามไปตรงนั้นเดินลัดเลย สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆนะคะมาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวแล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ ปากันยางลาดตะเวนหาอีหยัง
ถามมาถามมา
หาหยังนอใหม่นอมีแล้ว เฮ้อเฮ้อ เอาเด็กหน่อยสินั่งปลีละเอาเอาฮึบ ฮึบเอาฮึบ เออ เออ เอาจะขึ้นเปละ ขึ้นได้บ่เอา <laughs> บ่ได้ ได้เวลาจวดอีกแล้ว เป็นเก้า ไปไต่นั่นถอย เด็กเอ้ยเด็กดี โอ้ยปุจินอน เตรียมตัวเลาะ อาบน้ำเสร็จแล้ว กินน้ำเน ไปใส่
ถอย
ไปใส่สิพาแม่ไปใส่
ถอยมาพี่พี่มา ถอยมา มามา มาพี่
มาลุ้นกันวันนี้เราจะใส่ชุดอะไรดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ของช้างป่า <laughs> ไปแล้วไปลอดท้องเขาไปใส่
ไม่ อันนี้เขาจะกำกระดิ่ง
วันนี้จะบินไหมนะคะ นอนโหลดเขาตัวหนึ่ง ปีกหักหมดเลย
ฮะ ถอย
พร้อมบินอย่างเดียวเลย แต่งตัวให้ว่าท่านแล้วเลยฝ่าแต่อยากบิน
เอา เอ๊ะเป็นอย่างแต่งตัวสวยๆกันนะ ปีกหักมาเลย ถ้าเฉียด เฮ้ย มามาไปพี่ เห็นไหม เอ๊ะ
นุ่งน้อยห่มน้อย
มา มามา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ไปยังตั้งคุณ
มาพี่มาพี่มาเร็ว
<laughs> ขี่รถเล่นเหรอคะ
ไปไปพ้นไปไปทางไปทางพ้น หาที่ขึ้น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่เลย
โอ้โหปองไปปองมา เออ สิพาไปหม่องหนึ่งเล่นไปหม่องหนึ่ง เล็กหน่อยนี่เนาะ
อ่ะอ่ะ ดีผู้เอียงหน่อย ไปได้
ไปแล้วค่ะแฟนของเอ่อ พี่เป็ดน้อย น้ำมันหน่อยไปแสดงบ่บ่ท่านมาบ่
เอ๊ะไป ไปยัง
โอ้นดีนั่นน้ำมันหน่อย แม่เขียวบ่ทันมาแตบ้านบ่แม่เขียว
ไป
ไปหาพี่นะโมบ่ บ่ได้มาเล่นน้ำพี่นะโมนานแล้ว ปีกเฉยๆ ไปแล้ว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 
เปลี่ยนหมด
ไปแล้วไปแล้ว
เปลี่ยนหมดแล้ว เปลี่ยนหมดแล้ว
ไปใส่นั่นไปใส่นั่น
ไปมาพี่พี่พี่ มา
อย่าไปเล่นน้ำนะ อย่าไปเล่นน้ำอย่าไปเล่นน้ำ
ป้าดอีกนั่งกลางเนี่ย
สิลงนอนน้ำได้นั่นชุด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 
น้ำออกเอาผู้ออกมายังเอาผู้ออกก่อน
ขาลูกออก เธอจะบอก
เล่นปุ๊บ
อีกนั่งปากหักข้างนึงจะได้บินขึ้น
น้ำปีกนางฟ้าทอง
ปีกหักแล้ว
อีกข้างเสียข้างเสีย
เอ๊ะเป็นยังน้องไง
แต่ยังออกมา
ถอยถอยถอยพากันยับไปยังนั่น
หาพี่
เสียกมันสิพันอันใด
กันยัง เล่นเว้ยเราให้กินคือ กินได้
อยากพูดแล้วกินน้ำน้ำโม่พูดแล้ว
เนี่ยมากินไปกินนี่
พุ่นพุ่นมือหน่อยเพิ่นคั่วพี มือหน่อยเพิ่นคั่วพี โบตกโบตกแล้วโอ้เล่นซะเนาะเออนั่นเออนั่นโยนถิ่มเลย โยนถิ่มเฉยวะ
เอ๊ะ
นี่นอนเกียกแล้ว
ใช่น้อง
มันมีเรื่องเลยกินไรหวานก่อนแข็ง
นี่ <laughs> นอนเกียกเลย <laughs>
โม่วิ่งเขาเต่า
น้ำโมยไปเขาเต่าแม่ตายเด้
เต่า
ที่เขาเต่าอย่างเดียว
กินอย่างเดียวไอ้
กินบ่เล่มเลย หากินนะจะทั้งไป
กินอ้อยอันต้องเจียน
แข็ง
กินเจียนแข็ง
เชื่อหน่อย
เด็กหน่อย
ไม่ตายห้องทั้งนี้กับข้างเลย
ดื้อคัก พุ่น พุ่นพุ่น
ยกมือมัดมือนกบิน
มื้อนี้ลูกบ่ได้นอนเบิดมื้อ
ข้างเนี่ยข้างทั้งนี้กับข้างนี่กัน
หาน้องไปหาน้อง
ตีมือปับตับตับตับอยู่
ข้างครับไปข้าง กินนี่มาก่อน
ตายข้างแล้วก็ทั้งนี้กับข้างมันคือ
อืม
เอาไว้น้ำมันกิน
กินกันได้อยู่เลย
โอ้ มันสิถูขาเขาก็ยับหนี
นั่นมีตั้มตัวคนตัวนี้
อืม
มักคนเดียวหลุดดินไฟ
โอ้ยกินงามๆก็ไม่เกิดกินสมนอก
อาจจะเล่นมองดิ้นเนี้ยนั่น
เออ
ไปเขาไปเล่นมองดิ้นเนี้ยมองน้ำโม่
ข้าพวง
แม่หมูบ่พาไป
ข้าลงพวง
ว่าหางโชคดากัน
โอ้ยเป่าตูดได้แม่อันตายไหม
แล้วปล่อยเบิ่งแล้วปล่อยเล่นนั่นนะโม่
อยากยกเออ
อืม
เล่น
ยกไม่ตาย เออหางเด้อ
ปล่อยกระลิ่นอยู่แล้ว
เล่นสไลเดอร์เลยแล้วแล้วพุ่น
เอ๊ะ ไม่เห็นหลายบ่ได้ตายนี่
ไปตายไปลงหลุมเบิ่งน่ะ
อืม
ไปหน่อยๆไปลงหลุมเบิ่ง
อันนี้เล่มเลยเลย
ไปนอนอ่องงองลงกินเลย
คือพญาเรียเราควงไปลงอาบน้ำหนองหุ่นตัวตะ ตาข้างใน
สิสวนให้แม่ตายติบ่ต้องสวนบ่ต้องสวน
ไปเดินไปนั่งกิน
ยกด่างไม่ตาย
อืม
แต่ตังลำคาญแล้ว
สำรวจอย่างเดียว
นก นก
เอาไปหาเอาไปหาพี่เงิน
นะโมตรวจภายในเดี๋ยวเป็นคุณหมอตรวจภายในเดี๋ยวนะโม
อันโม่ย่านเลย
ไปอยู่
ผมตรวจให้เมียผมบ่อยว่าซั่น
ไก่เห็นเนี่ยกินหลายบ่ได้เงี้ยกันไม่กินเอาไว้ไก่
ยกด่าเขาเบิ้ง
เออ
เออกัน
นั่น
เออเออ
ลำคาญยกด่าเขา
นั่น นั่นสิลงน้ำเลยนี่
ก็ได้
จัดการเนี่ยมันนะเมียตายนี่
เฮ็ดห่านไว้ ไกลๆใหม่เว้น หญ้าอยู่ใกล้แล้วบ่เล่มกินหญ้า
โอ้เจ็บ
โอ้โอ้ลงลงลงเร็วลงเร็ว
ลง ตามตาม
ครับบ่ ค่าเตียงนี่ลงนอนเลยเดี๋ยวนี้ว่าจะอ้างเพิ่นนี่
นั่น
ยากไม่หน่อยเนาะ
เอ้ยนั่งปาก
แต่ของเพื่อนเฮียแต่ของ
ปีกหักแล้ว
จ้าเพื่อนกันน้ำก้นเนาะแต่ว่าเยอะหน่อย
อืม
นั่งปากอีกหักเลยขึ้นปีปี
พุ่น
เป็นดินดีโพด
เอาเอาย่านเอาพี่กับน้องย่านกันแล้วเออ
ไป เห็น
เอาเอาเอา
รถไปหาแนวกินกัน
เอา
ฮะ
เอ้ยอย่าดิ่งของน้องเด้อ
เอ๊ะเราดีของมันยังไงเนี่ย
เห็นไว้แล้วมั้งเด้อนี่ไว้เศษได้นี่เนาะ
อืม
มันมีเล่มเลยเลย ไอ้กินของเดียวได้เลยนี่
น้ำโมกินขนมเปี๊ยะเรื่อยเลย
เห็นหลายเรียกหลาย
นั่น ย้ำเอาให้กินแล้วสิไปญาติกัน
ผมมีเรียกมันเกิดเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนเม โยนหยากินโน้แตงเกียงวะผมมีแต่ยาคือโตจ้างเฮา
เออ นั่น
ยาประตูยาเป็นเรื่องใส
แม่กินลูกนอนเล่นเหรอ
ยาเย็นนี่บ่เคยหลายเด้
อืมอืมเฮ็ดตึงตึงตะตึงตึงอาจจะตึงตึงตึงจะตึงตึง
บ่ได้นอนนะโม
<laughs> อ่ะเต้นโชว์เบิ่งเต้นโชว์น้องเบิ่งเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปหาพี่แล้วไปหา ไปไป
ไปใส่ดัก
ไปบ่ไปย่างน้ำกันบ่
เอ็ม
กำลังมาวันนี้ยังบ่มาจะแสดง
มาไปเป็นหรอก
โอ้
ไปออกกำลังกายมาแล้ว โอ้แต่ว่าผมมี
แม่ไปพ่อหามไปไป ไปเล่นดนตรีไปใจมาเฮ้ย
มามาพี่มาหาพี่เร็วเร็วเร็ว
ตายเราเป็นอย่างมึงคือผมเล่นกินนะผลนั่นแม่ล่ำอ้อยนะเออ
หาพี่เร็ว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 
ลงเล่นน้ำเลย
เอาเอาปล่อยติ
ปล่อยเลยเนาะ ไปใส่เถอะ
เอาแล้วเอาแล้วเล่นเสือกนี่แล้ว
ฮะ
นั่น
แม่โม่ตอนหน่อยคือสิบ่ฮู้อยู่สิเด้
นั่น
เอ๊ะ
นะโมแต่หน่อยบ่ได้อยู่จังซี่
เอ็น อยู่ไก่ข้างมึง
อะไรเด้น้องมียิ่งเหรอนะ
ตอนเจียกัน ถ้าแม่มันตบมือพวกพวกว่าหานไปไก่
<laughs>
อันนี้บ่มี
มันบ่ทันแข็ง
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
แข็งแห้ง มันหลายๆ
ปล่อยแล้วบ่แม่นสินอนลงนอนติมันบ่แม่นอ่างโตเด้อเปียกชุดหมดทันตัว
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยถอยพลังไปขี่ญี่ปุ่นพอดี
หนูขอเล่นนี่เด้อว่าซั่น
กินน้ำเสยแล้วเนาะ
หมู่บอกว่าเล่นเด้อเล่นเด้อ
อืม
มันน้องอาลาไปบ่ได้ดอก
อืม อืม โอ้เห็นแม่ฉี่ก็ฉี่น้ำแม่โอ้ย
เหี่ยว
ไปออกก็ได้เด้ค่าสวน ค่าสวนอะไร
โอ้ยนี่น่ะก็ตกน้ำ
เหี่ยว
ฟองโอ้ย
อืมเห็นแม่เห็นแม่นี่ปล่อยก็ปล่อยน้ำแม่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย จมยังไง ต้นกล้วยไปมา ตาย
เมื่อเป่าน้ำปก
เอ้
ไปหาพี่บ้างเร็ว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 
ปกปกปก มีอ่างน้ำให้เล่นน้ำแล้ว
ถอยตาย
กินหญ้าเด้
ดมหมาห้อยปูหลังนั่นถุงนึง
ตกใจ
กินไปเถอะว่า
ไปแล้วไปแล้วเสียงแม่ตีมือ
ยันแม่นี้
เอ็น นั่นแม่นี่
ตีตุบตีตุบ
เหี่ยวคือแมงบ่อื้อออก
ยันแม่หายบ่บ่อึมีแต่เหี่ยวอย่างเดียว
เหี่ยวมาเลยมาขี่มันขี่
น้ำหมดอื้อผมมันนี่ผมแล้ว
ได้ไปด่า
ดนดนขี่เถื่อ
ด่า
ไปหาพี่เร็ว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 
นั่นนั่นนั่นดึงเสียกเล่นละได้นั่นดึงเสียกเจ้าของถือไว้แล้วยันเหยียบ <laughs> นั่น
ยังยังบ่อยู่จังเลยเนาะ งงงงงง
อีหลาสิใส่บิกินี่
ไปทางไหนล่ะแม่
อันอาบน้ำนะโอ้ยจุดรวยแล้วนั่นจุดรวยแล้ว
แล้วรุดแล้ว
เสียกมันขาดตัวนั้น
ที่จังหวัดไหน
เสียกตอมันขาดใจบ่หอดใจดอกนี่บ่แม่นสิได้ปลดไว้อยู่เฮียนพี่นะโมนี่ติ
เดี๋ยวดินกันเลยหลุด
นั่นจุดขาดแล้ว
อะไร นี่แหละนะ
นะ
ต่ำ <laughs> สายเดียว
สายเดียวนะ
<laughs>
ไปเฮ้ย ได้นั่นนี่ไปละ
สุดปีกนี่แล้วขาดแล้ว
มานี่มานี่
แยกมันสิพี่เอาอัน ไอ้ของ เนี่ย
หาเรียนปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาไว้น้ำมูคือจะบ่ห้องหาแม่เนาะ
เลี้ยงไม่ตายเลี้ยงโม่เลย
อืม
มันบ่ดี
นั่นนั่น
ไปเลี้ยงจังแม่จังมือแม่ไม่ตาย
กินแล้วพอเล่มเลยกูจะเล่ม
เอาตายไปไกลโม่หันหน้าไปหาโม่ไกลๆมันสิ
ไปแล้ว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 
เอ้ยโม่ยันวะ
เอ้ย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 ขาหลังนี่นี่ขาหลังสิถอดชุดแล้ว
โอ้ยสุดเสียขาดสะสมเสียข้างหน้าโอ้
ยกจับมาเลย
นั่นนั่นนั่นวันนี้เต็มมาเบ้นั่นนั่นนั่นมาถอดชุดออกซะ
ใจเดียวใจเดียวของขา
ไปเลยไปหา
ระวังเด้อระวังเด้ออย่า
ฟาดเสียก
โม่มันเลย
ไป เป็นเสียกฟาด แล้วสีตาก็เห็นไหม
ไอ้โม่กับลบน้อง
ถอดชุดออกซะหลุดละ
เออเอาออกไอ้เนาะอยู่อันเนี้ย ป้าบวชไม่เว้ย
ไป
หลุดแล้ว
เออรู้ออกรถ
ไม่ได้ไปใส่เลยถอดแล้ว
ครึ่งทางกับพ่อแล้ว
มาพี่ ขา
ใส่ตะโบก็สวยแล้วเออนั่น
ใช่ไหม ยกขา เขายกขา เอ้ยไป อย่า ตัวน่ะไปเรียนน้ำน้ำมูกไหม เอ้คุณแม่ถ้าคุณแม่กินบ่หมดคุณแม่
หุ่นเป้าอีกแล้ว
ยกจากเวียนมาพี่สีใหม่ๆเขาขี่เลยเขาอื้อแล้ว
ไปไอ้น้องเด้อ
เฮ็ดหยังหยันเฮ็ดหยัง ก้มเอาน้องเฮ็ดจังได กินนมเออกินนมโชว์เลย นี่กินนมโชว์พี่นะโมเลยว้า กินนมอ่างพี่นะโมเลย
ไปหัวอย่างเดียว
ง่ามออก
เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
เออนั่นแหละ
จุดบ่หอดใจเลยถอดแล้ว อย่าลืมนะคะแม่แม่ใต้คลิปใต้ลิงก์นะคะปักหมุดไว้อยู่นะคะ
ธรรมดาเลย
ถ้าแม่แม่อยากมาเที่ยวนะคะหรือว่าติดต่อได้ที่
อย่าเล่น
ไอ ดี ไลน์นะจ๊ะบ๊ายบาย ผุนนะโม
กินเมี่ยมกินเมี่ยม